สวัสดีครับ แม้แต่ดาราฮอลลีวูดชื่อดังอย่างแบรด พิตต์และเอ็ดเวิร์ด นอร์ตันก็ยังไม่สามารถต้านทานการเซ็นเซอร์ของประเทศจีนได้นะครับ หลังจากแฟนหนังพบว่าภาพยนตร์ Fight Club ที่ฉายในจีนมีตอนจบอีกแบบหนึ่งที่เร้าอารมณ์น้อยกว่าเวอร์ชั่นดั้งเดิม ภาพยนตร์ Fight Club ก็เป็นผลงานคลาสสิกของผู้กำกับเดวิด ฟินเชอร์ที่ออกฉายในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ตอนจบในเวอร์ชั่นดั้งเดิมที่คนทั่วโลกได้ดูก็จะจดจำ คือตัวเอกยิงตัวตายเข้าที่แก้มเพื่อฆ่าตัวตนผู้ชั่วร้ายอีกด้านหนึ่งที่แฝงอยู่ในตัวเขานะครับ จากนั้นนางเอกก็มาถึงจุดเกิดเหตุ และทั้งคู่ก็ได้แต่มองตึกที่อยู่ห่างออกไประเบิดแล้วค่อยๆถล่มลงมา แต่ถ้าหากว่าถ้าเราดูภาพยนตร์ Fight Club บนแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งของ Tencent Video ของจีน หนังเรื่องนี้ก็จบลงด้วยฉากตัวเอกยิงตัวเองเข้าที่ปาก และคำบรรยายภาษาอังกฤษก็ขึ้นมาว่า ตำรวจสามารถจับกุมคนร้ายและหยุดยั้งแผนทำร้ายล้างของไทเลอร์ได้ จากเบาะแสที่ไทเลอร์มอบให้ และยังมีการอธิบายต่อว่าไทเลอร์ถูกส่งตัวไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลจิตเวชและได้รับการปล่อยตัวออกมาในปี สองพันสิบสอง หลัง Fight Club เวอร์ชั่นของ Tencent สั้นกว่าเวอร์ชั่นดั้งเดิม สิบสอง นาที และฉากจบดังกล่าวก็ถูกตัดออกไปถึง ห้า นาทีกว่านะครับ ตอนจบแบบใหม่นี้ก็ทำให้เกิดอาการถกเถียงบนเว็บไซต์โต้ปาน หนึ่งในผู้แสดงความคิดเห็นก็บอกว่าสังคมเคยชินกับการที่สื่อและละครภาพยนตร์ถูกเซ็นเซอร์ แต่การคิดตอนจบใหม่นี้ขึ้นมาเองนี้มันจะดูมากเกินไปหน่อยไหม ถอดหนังออกจากเว็บเลยเถอะ ไหนๆมันก็ไม่ส่งเสริมพลังด้านบวกอยู่แล้ว ทางแพลตฟอร์ม Tencent ปฏิเสธที่จะให้ความเห็นต่อประเด็นดังกล่าว การตัดตอนเนื้อหาที่ถูกมองว่ารุนแรงหรือลามกถือว่าเกิดขึ้นได้ปกติในจีน โปรดิวเซอร์ภาพยนตร์คนหนึ่งบอกกับสื่อเซาไชน่าของ Morning Post ว่า แพลตฟอร์มวิดีโอต้องส่งเนื้อหารายการละครการ์ตูนให้สำนักวิทยุและโทรทัศน์ตรวจสอบ บางทีคอมเมนต์ตอบกลับก็เจาะจงมากกว่าจะต้องตัดอะไรทิ้ง ส่วนใหญ่เป็นฉากรุนแรงหรือโป๊เปลือย หรือประเด็นเรื่องค่านิยม เช่นฝั่งที่ตัวเป็นตัวร้ายไม่ควรชนะ โปรดิวเซอร์คนนี้ก็บอกว่าแพลตฟอร์มต่างๆจึงมีความกดดันที่จะต้องแก้ไขปรับปรุงเนื้อหาก่อนจะปล่อยฉายสื่อต่างๆได้ เมื่อแพลตฟอร์มซื้อภาพยนตร์ต่างชาติมาฉาย ต้องมีการตกลงกันทั้งสองฝ่ายว่าภาพยนตร์ดังกล่าวจะต้องผ่านกระบวนการเซ็นเซอร์ แต่นั่นก็ขึ้นอยู่กับสัญญาที่เขียนอย่างเฉพาะเจาะจงแต่ละฉบับ ภาพยนตร์ต่างชาติส่วนมากมักถูกเซ็นเซอร์ เช่น โจ๊กเกอร์ ถูกแบนไม่ให้ฉายเพราะมีภาพรุนแรงชัดเจน และภาพยนตร์เรื่องโลแกน ถูกตัดเนื้อหาออกไป สิบเจ็ด นาที ด้วยเหตุผลที่ว่ารุนแรงเกินไปสำหรับผู้ชมนั่นเอง นอกจากนี้ก็ยังมีกรณีถูกเซ็นเซอร์ด้วยเหตุผลทางการเมืองล่าสุดก็คือ No Man's Land ที่ถูกยกเลิกฉายเพราะผู้กำกับโคอี้เจ้าเคยให้สัมภาษณ์กับนิตยสารและบอกว่าประเทศจีนเป็นที่มีคำหลอกลวงทุกหนทุกแห่ง